วันนี้แม่เพนพาเพื่อนๆทุกคนมาดูบ้านนะคะ มีบ้านหลังหนึ่งที่แม่เพนดูแล้วชอบมากๆ ตอนนี้พวกเราก็ได้เดินเข้ามาในตัวบ้านกันแล้วนะคะ เราก็ได้เข้ามาชมนะคะ เอเจนต์ก็จะแนะนำว่าส่วนไหนเป็นส่วนไหนนะคะ นี่ก็จะเป็นข้างนอกนะคะ ระเบียงข้างนอกนะคะ เอเจนต์บอกว่าอันนี้นะสวยงามมากๆนะคะ ก็จะมีวิว มีต้นไม้ข้างนอกนะคะนะคะ ช่วงเย็นก็มาย่างบาร์บีคิวนะคะ ข้างล่างนะคะทำบาร์บีคิวทานอาหารดินเนอร์ข้างนอกได้เลยนะคะ ส่วนนี่นะคะ เอเจนต์เขาบอกเป็นห้องอบซาวน่าค่ะ ห้องอบซาวน่าก็จะมีห้องอาบน้ำด้วยนะคะ อีกห้องหนึ่งนะคะ อยู่ตรงนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมานั่งคุยกันแล้วตัดสินใจกันว่าเราชอบไหม เราจะซื้อไหมนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆคน วันนี้แม่เพนพาเพื่อนๆทุกคนมาดูบ้านนะคะ มีบ้านหลังหนึ่งที่แม่เพนดูแล้วชอบมากๆนะคะ ดูจากในรูปภาพตัวข้างในที่เขารีโนเวทใหม่นะคะ ปรับปรุงทำใหม่นี่รู้สึกว่าพื้นที่ใช้สอยในตัวบ้านนี่ค่อนข้างที่จะโอเคนะคะ วันนี้ก็เลยบอกกับเอเจนต์นะคะว่าพามาดูบ้านหลังนี้หน่อยนะคะ นี่ก็เลยจะพาท่านผู้ชมมาดูบ้านด้วยกันกับแม่เพนนะคะ ว่าบ้านหลังนี้แม่เพนน่าจะซื้อมันไหมนะคะมันค่อนข้างที่จะโอเคกับเราไหมนะคะ ท่านผู้ชมเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมเข้าไปรับชมข้างในพร้อมกันนะคะ ว่าบ้านหลังนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ ค่ะทุกคนตอนนี้พวกเราก็ได้เดินเข้ามาในตัวบ้านกันแล้วนะคะ เราก็ได้เข้ามาชมนะคะ เอเจนต์ก็จะแนะนำว่าส่วนไหนเป็นส่วนไหนนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ท่านผู้ชมก็จะมีห้องน้ำที่เขาอัปเดตเรียบร้อยแล้วนะคะ เข้ามาข้างในนี่ก็จะเป็นห้องนอนที่ใหญ่ที่สุดนะคะ ในบ้านหลังนี้ก็คือจะเป็นห้องที่สามารถนอนได้หลายๆคนนะคะส่วนนี้ก็จะเป็นตู้เก็บเสื้อผ้านะคะ ซึ่งเขาจะทำไม้แปะทั้งห้องเลยนะคะ ก็ดูโอเคนะคะ ท่านผู้ชม ย้ายมาอีกมุมนี้ก็จะเป็นห้องน้ำตรงฝั่งขวามือนะคะ ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นห้องซักเสื้อผ้านะคะ ก็จะมีเครื่องซักเสื้อผ้าพร้อมเรียบร้อยนะคะ เจ้าของบ้านเดิมก็ซื้อใส่ไว้ให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ จะมีประตูปิดเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นห้องครัว เป็นอะไรที่พวกเราต้องดูดีๆ แล้วก็จะชอบไหมว่าห้องครัวนี้ใหญ่แค่ไหน มีพื้นที่ใช้สอยใหญ่ขนาดไหนนะคะ เพราะว่าครอบครัวของพวกเรานี่จะชอบทำกับข้าวกินกันเองนะคะ ครัวก็ต้องใหญ่นิดนึงนะคะ นี่ก็จะเป็นข้างนอกนะคะ ระเบียงข้างนอกนะคะ เอเจนต์บอกว่าอันนี้นะสวยงามมากๆนะคะ ก็จะมีวิว มีต้นไม้ข้างนอกนะคะ เป็นบรรยากาศที่ดีเลยค่ะ ท่านผู้ชม เช้าๆมาก็นั่งจิบกาแฟร้อนๆนะคะ ช่วงเย็นก็มาย่างบาร์บีคิวนะคะ ข้างล่างนะคะ ทำบาร์บีคิว ทานอาหารดินเนอร์ข้างนอกได้เลยนะคะ สำหรับหน้าร้อนนะคะ หน้าหนาว snow ลงมาค่อยว่ากันอีกทีค่ะ ท่านผู้ชม นี่ค่ะ คือเป็นระเบียงที่เขาสร้างไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเราเข้ามาอยู่ก็แทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะทุกคน เพราะว่าเขาทำเสร็จทุกอย่างแล้วนะคะ อัปเดตเรียบร้อยค่ะ ส่วนในตัวบ้านก็พื้นที่ใช้สอยก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะทุกคน จริงๆก็จะมีอีกชั้นนะคะ ซึ่งจะเป็นชั้นล่างที่เราต้องลงไปนะคะ จะมีห้องนอน จะมีห้องน้ำ จะมีห้องใช้สอยเหมือนกันนะคะ ชั้นล่าง ซึ่งบ้านหลังนี้ก็อย่างที่บอกค่ะ เป็นบ้านชั้นครึ่งนะคะ จะมีบันไดขึ้นไม่กี่ขั้นเองค่ะ พี่ต๋องสามารถขึ้นได้นะคะ ถ้าไม่สูงมากนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้อง อ้อ ไม่ใช่ห้องค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโรงเก็บรถนะคะ ก็คือ garage นั่นเองนะคะทุกคน ซึ่งจะจอดรถได้ประมาณสองคันนะคะ แล้วเราก็จะลงไปชั้นข้างล่างอีกชั้นนะคะ ก็จะเป็นที่วางทีวีนะคะ ชั้นนี้นะคะ ก็จะเป็น fireplace ก็จะเป็นแบบว่าฮีเตอร์นะคะ ไว้สำหรับเปิดหน้าหนาวนะคะ จะมีห้องที่เราต้องนั่งดูทีวี มาในส่วนนี้ก็จะเป็นห้องนอนสองห้องนะคะ ท่านผู้ชมจะมีห้องนอนชั้นข้างล่างอยู่สองห้องนะคะ ก็จะมีห้องน้ำหนึ่งห้องที่สามารถทั้งอาบทั้งใช้อะไรได้ตามปกตินะคะ นี่ก็คือห้องนอนห้องหนึ่งนะคะ ซึ่งห้องนอนก็ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ จะไม่เหมือนชั้นข้างบนนะคะ น่าจะเป็นถ้าซื้อก็คงจะเป็นห้องของเด็กนะคะ ก็ถัดไปนะคะ เราก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ อันนี้คือห้องน้ำที่อยู่ระหว่างสองห้องนะคะ ใช้ได้ร่วมกันนะคะ นี่ก็จะเป็นที่อาบน้ำนะคะ นี่ค่ะท่านผู้ชม ก็เป็นอะไรที่ก็ดูสวยอยู่นะคะ พูดถึงนะคะ เขาก็อัปเดตใหม่นะคะ อันนี้ก็เป็นอะไรที่สำคัญนะคะ เราต้องมาดูมาเช็คนะคะ ถ้าเราจะซื้อบ้านนะคะ อันนี้จะเป็นเครื่องทำน้ำร้อนนะคะ แล้วก็ air condition นะคะ ท่านผู้ชม ดูว่าเขามีระยะการใช้งานกี่ปีนะคะ เจ้าของบ้านได้เปลี่ยนใหม่บ้างหรือเปล่า อะไรประมาณนั้นนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นตู้เก็บเสื้อผ้านะคะ ของห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะคะ ก็จะมีหน้าต่างเล็กๆนะคะ ก็จะแบบว่าให้กับเด็กๆนะคะ ห้องข้างล่างน่าจะเป็นของเด็กๆนะคะ ถ้าเราได้บ้านหลังนี้นะคะ นี่ค่ะ ส่วนนี้นะคะ เอเจนต์เขาบอกเป็นห้องอบซาวน่าค่ะ ห้องอบซาวน่าของคนเก่าของเจ้าของบ้านคนเก่าเขาทำทิ้งไว้นะคะ เป็นการนั่งอบซาวน่าอบตัวนะคะ อยู่ในห้องนี้นะคะ ก็จะมีห้องอาบน้ำด้วยนะคะ อีกห้องหนึ่งนะคะ อยู่ตรงนั้นนะคะ ก็นะคะ เขาก็จะแนะนำว่าเนี่ยก็ดูสวยนะ โน่นนี่นั่นอะไรประมาณนั้นนะคะ เอเจนต์เขาก็แนะนำเรานะคะ ข้างนอกค่ะ ข้างนอกของชั้นข้างล่างนะคะ เมื่อกี้เราขึ้นไปชั้นข้างบนเนาะ อันนี้คือชั้นข้างล่างนะคะ ที่เราลงมาดูกันนะคะ สวยงามมากค่ะทุกคน คือเราชอบเป็นป่าแบบนี้ล่ะค่ะ ได้บรรยากาศดีนะคะ แล้วก็จะมีที่ให้เด็กๆเล่นนิดหน่อยนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไร เราก็เล่นส่วนมาก ถ้าหน้าหนาวเนี่ยเราก็อยู่แต่ในบ้านกันละค่ะทุกคน <laughs> ก็จะมีที่นั่งเล่นตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีพวกปลูกเป็นดอกไม้ประดับนะคะ ต้นไม้ประดับนะคะ ก็จะได้บรรยากาศมากๆค่ะ ท่านผู้ชม ถ้าตอนเย็นหน่อยเราก็จะมาย่างบาร์บีคิวกินกันก็ว่ากันไปนะคะ ก็นี่แหละค่ะทุกคน เอเจนต์เขาก็ได้พาเราเดินดูรอบตัวบ้านแล้วนะคะ ว่าบ้านเป็นยังไงบ้างนะคะ บ้านหลังนี้มีอายุการใช้งานมาแล้วประมาณ สามสิบ ปีได้นะคะ ท่านผู้ชม ในตัวบ้านก็โอเคค่ะ เพราะว่าเจ้าของเดิมเขาได้อัปเดตทุกอย่างอยู่นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็โอเคทุกอย่างนะคะ สำหรับตัวบ้านตัวนี้นะคะ ถามว่าชอบไหมก็ชอบอยู่นะคะ ท่านผู้ชม แต่เราก็ต้องมาดูว่าเรามีกำลังที่จะซื้อพอไหม เราจะสามารถซื้อได้หรือเปล่านะคะ อันนี้เอเจนต์เขาบอกว่าเป็นชั้นใต้ดินอีกชั้นหนึ่งนะคะ ท่านผู้ชมก็จะเป็นบันไดที่สามารถลงไปชั้นข้างล่างได้ จะเป็นอีกห้องหนึ่งเลยนะคะ ซึ่งแม่เพนยังไม่กล้าที่จะลงไปนะคะ เป็นไงบ้างคะทุกคนพาเพื่อนๆทุกคนไปชมบ้านไปรับชมบ้านด้วยกันนะคะ มีความคิดเห็นยังไงคะกับบ้านหลังที่แม่เพนพาทุกคนเข้าไปดูชอบไหมคะชอบเหมือนกันกับเราหรือเปล่านะคะ ในส่วนตัวของแม่เพนชอบนะคะ คือเข้าไปเราแทบจะไม่ทำอะไรเลยนะคะ เพราะว่าเจ้าของบ้านคนเก่าเขาทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เราส่วนสำคัญที่สุดนะคะ ทุกคนก็จะเป็น air condition นะคะ ที่เราไปดูว่ายังเก่าอยู่ไหมนะคะ ก็จะเป็นเครื่องปั๊มน้ำร้อนเอ่อเครื่องปรับอากาศนะคะ แล้วก็ตัวปั๊มน้ำนะคะ ทุกคนตัวดูดน้ำเสียออกนะคะ ไอ้นี้คือส่วนสำคัญคือจริงๆอ่ะตัวบ้านก็ไม่เท่าไหร่เราจะดูเรื่องน้ำเป็นส่วนใหญ่เลยนะคะ ถ้าเกิดว่า basement ข้างล่างมีน้ำรั่วน้ำอะไรเคยมีน้ำรั่วน้ำอะไรมันจะเป็นเรื่องใหญ่ของที่นี่เลยค่ะทุกคนเอ่อในจริงๆแล้วอ่ะในส่วนตัวของแม่เพนอ่ะชอบนะคะ แต่เราอ่ะสองคนต้องมาคุยกันก่อนนะคะ เพราะว่าตัวของแฟนหรือว่าของพี่ต๋องเนี่ยแกไม่ได้ไปไปดูกับแม่เพนด้วยนะคะ แต่ว่าแม่เพนก็ถ่ายวิดีโอมาให้แกดูนะคะ เพราะว่าแกต้องไปเฝ้าร้านไปทำงานที่ร้านนะคะ ก็เราต้องมาดูก่อนว่าเราชอบหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะมานั่งคุยกันแล้วตัดสินใจกันว่าเราชอบไหมเราจะซื้อไหมนะคะ แต่ว่าบ้านหลังนี้เนี่ยอยู่ใกล้ร้านมากเลยค่ะท่านผู้ชมขับรถไม่ไกลนะคะ ใช้เวลาเดินจากบ้านมาที่ร้านก็ประมาณแค่ หกเจ็ด นาที ซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่เราต้องการอยู่แล้วนะคะ ท่านผู้ชม แม่เพนจะขอปรึกษากับพี่ต๋องก่อนนะคะ แล้วเราจะมาตกลงกันว่าเราจะซื้อหรือเปล่านะคะ แต่บ้านหลังนี้ค่อนข้างที่จะแพงมากๆค่ะท่านผู้ชม แพงมากๆค่ะ แล้วก็ไม่รู้ว่าเราจะมีกำลังพอที่จะซื้อหรือเปล่า เราจะกู้ได้ขนาดไหนนะคะ เราไม่รู้ว่าเราจะผ่านไหมการกู้ของเราถ้าซื้อบ้านหลังนี้นะคะ เพราะว่าบ้านมันค่อนข้างที่จะแพงมากๆนะคะ ท่านผู้ชม ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะสู้ offer คนอื่นได้ไหม เพราะว่าที่แม่เพนได้ยินมาแล้วก็คือตอนนี้มีสิบคนนะคะ ที่จะนัดไปดูบ้านหลังนี้นะคะ ตอนนี้บ้านที่อยู่ในอเมริกานะ คนเนี่ยค่อนข้างที่จะแย่งกันด้วยนะ คือมีการ offer ถ้าใคร offer สูงนะคะ เจ้าของบ้านก็จะเลือกเลือกดูว่า offer ตรงไหนโอเค คนไหนโอเคอย่างเงี้ยค่ะท่านผู้ชม คือถ้าเป็นบ้านหลังนี้ถ้าแม่เพนไม่ได้ก็คือเป็นหลังที่ห้าที่เราพลาดการ offer ไปนะ คือแบบสู้คนอื่นไม่ได้เลยค่ะ <laughs> มาลุ้นกันค่ะ มาเอาใจช่วยกับแม่เพนค่ะ ท่านผู้ชมว่าแม่เพนจะได้บ้านหลังนี้หรือเปล่านะคะ แล้วเราจะตกลงซื้อกันไหมยังไม่รู้เลย คิดว่าต้องไปปรึกษากันก่อนค่ะ ทุกคนเดี๋ยวเรามาลุ้นกันค่ะ ว่าจะเป็นยังไงกับบ้านหลังนี้นะคะ แต่ในตัวของแม่เพนก็ชอบค่ะ ชอบมากเลยค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ แม่เพนก็ขอขอบคุณเช่นเคยนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามากดติดตาม แล้วก็มาเป็นกำลังใจให้แม่เพ็ญมาตลอดนะคะ เรามาเจอกันคลิปหน้าค่ะท่านผู้ชมมาดูคลิปหน้านะคะ ว่าแม่เพ็ญจะได้บ้านหลังนี้หรือเปล่านะคะ มาลุ้นกันค่ะแม่เพ็ญขอตัวลาก่อนนะคะ และเรามาเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ